คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็กดติดตามก่อนนะครับ เพื่อนำไปเทียบกับสูตรแต้มรวมที่เหลือได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม จะได้เหลือน้อยชุดมากที่สุดนะครับ เพื่อนำเอาไปพิจารณานะครับ ก็อันนี้เป็นสูตรของแต้มรวมสูตรที่สามนะครับ แต้มสามตัวบนนะครับ สูตรที่สองอ่าพูดสลับกันทางนั้นนะครับ แต้มสามตัวบนสูตรที่สองนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งเข้าตั้งแต่สักครู่นะครับ สิบหก กันยายน สิบหก กันยายนครับ สิบหก กันยายน หกสาม นะครับ สิบหก กันยายน หกสาม นับก่อน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะ จากอ่ะสิบสองงวดนะครับ สิบสองงวดนะครับ สิบสองงวด เพราะว่ามันเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่อง แต่ว่าเออมันจะมีสะดุดหนึ่งงวดไง ผมก็เลยนับเฉพาะในส่วนค่าคงที่ที่มันเข้านะครับ สิบสองงวด เรามาดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับ ในสูตรนี้ ในสูตรของการคำนวณใช่ไหม เราใช้ในส่วนของสองตัวล่างบวกกัน บวกด้วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยล่างบวกด้วยหลัก สิบของสามตัวหน้าครั้งที่สอง ห้าบวกห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง ห้าบวกห้าบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่สิบสี่บวกศูนย์คงที่ สิบสี่บวกศูนย์คงที่สิบสี่ใส่สี่สี่บวกสอง สี่บวกสองเป็นหกหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ศูนย์บวกเก้า ได้เก้า เก้าคูณสี่เก้าสี่สามหกใส่หกได้สี่หกหนึ่งสอง ศูนย์เก้าหก สี่หกหนึ่งสองศูนย์เก้าหกนะครับต่อมาหนึ่งตุลาคมครับ ออกแปดสามออก สามแต้มสามตัวบนใช่ปะออกแปดเก้าสามแปดเก้าสามนะครับเป็นแต้มศูนย์ ศูนย์ก็แต้มนี้เข้ามานะครับ ต่อมาหนึ่งตุลาคมนะครับ ห้าบวกเก้าห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้า เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบสามใส่สาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่ เก้าสี่สามหกใส่หก ได้สามห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าหกนะครับสิบหกตุลาคมนะครับออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับแต้มรวมสามตัวก็คือเลขแต้มหกนะครับหก ตัวนี้เข้ามาแต้มสามตัวบนนะครับ สิบหกตุลาคมนะครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวละสามแปดนะครับ สามบวกแปดบวกด้วยหก แล้วเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ก็เป็นสิบ สิบเจ็ดนะครับใส่เจ็ด เจ็ดบวกอีกสองเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณห้า แปดห้าสี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่ เก้าสี่สามหกใส่หก ได้เจ็ดเก้าสี่แปดศูนย์เก้าหกนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับออกห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวสี่ศูนย์ อ่านี้สี่ศูนย์สี่แต้มแปดครับตัวนี้เข้ามา หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ สี่บวกศูนย์บวกด้วยเก้าเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกเก้าคูณสี่เท่ากับเก้าสี่สามหกใส่หก ได้สาม สามห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าหก สิบหกพฤศจิกายนสามตัวออกอะไรออกหกหกหนึ่งใช่ไหม หกหกหนึ่งเป็นแต้มรวมเป็นแต้มรวมสาม สามแต้มนี้เข้ามา สิบหกพฤศจิกายนนะครับสี่บวกหกบวกด้วยสี่เท่ากับสิบ สิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์คงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองเป็นหกใส่หก หกบวกห้าเป็นสิบใส่หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่เท่ากับสามหกใส่หก หนึ่งธันวาคมออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สองเก้าแปดสี่ เก้าเก้าสี่เป็นแต้มสองแต้มสองเข้ามา แต้มสามตัวบน ต่อมาหนึ่งธันวาคมครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สองเก้าแปดสี่ แปดกับสี่บวกกันเป็นสิบสาม สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดยี่สิบเอ่อสิบแปดบวกแปดบวกสี่ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดก็เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่ง ใส่เก้า เก้าบวกสองเป็น เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกคูณสองเท่ากับสิบสองใส่สอง สองคูณห้าสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่เก้าสี่สามหกใส่หกได้ เก้าหนึ่งหกสองศูนย์เก้าหกนะครับ สิบหกธันวาคมออกสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองเจ็ดศูนย์นะครับ สามศูนย์สามแต้มหกเข้ามาแต้ม สิบหกธันวาคมนะครับสิบหกธันวาคม เจ็ดบวกศูนย์บวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกคูณสองเท่ากับสิบสอง สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่เท่ากับสามหกใส่หก ได้เก้าหนึ่งหกสองศูนย์เก้าหก เก้าหนึ่งหกสองศูนย์เก้าหกแป๊บนะครับ สามสิบธันวาคมออกไป หกสองแปดใช่ป่ะหกสองแปดแต้มหกแต้มหกตัวนี้เข้ามา แต้ม แต้มสามตัวบน ต่อมาสามสิบธันวาคมครับ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบ สิบบวกศูนย์คงที่ครับเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ใส่สี่ สี่คูณห้า สี่ห้ายี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่เท่ากับสามหกได้ศูนย์สองเจ็ดสี่ศูนย์เก้าหก นะครับ สิบเจ็ดมกราคมออก สามเก้าห้า สามเก้าห้า เป็นแต้มเจ็ดแต้มเจ็ดตัวนี้เข้ามาได้ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ สิบสองบวกศูนย์ก็เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดใส่แปด แปดคูณห้าแปดห้าสี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่เท่ากับสามหกได้ศูนย์ สามสี่เก้าแปดศูนย์เก้าหกนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ ออกเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดนะครับ สามศูนย์เจ็ดเป็นแต้มศูนย์แต้มศูนย์ตัวนี้ก็มาแต้มศูนย์ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดสองกำลังเก้าเจ็ด เก้า เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบหก สิบหกบวกด้วยสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ด คูณสองเท่ากับสิบสี่ สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่เท่ากับสามได้ศูนย์สองเจ็ด สี่ศูนย์เก้าหกนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ออกอะไร ออกสี่สองสี่หกศูนย์สามสองสามเก้า หกศูนย์สามเป็นแต้มเก้า นะครับ แต้มเก้าแต้มสามตัวตอนนี้ตามมา ตัวนี้นะ ต่อมาครับเราก็ดูต่อนะครับ สามบวกเก้าบวกด้วยหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ก็เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่เท่ากับสามหกใส่หกได้ห้าเก้าห้า สามห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าหกครับ หนึ่งมีนาคมครับ ออกแปดสามห้าห้าสามแปดศูนย์เจ็ดสาม นะครับ เราดูครับ ห้าสามแปดเป็นแต้มหกครับ แต้มนี้เข้ามา ต่อมาครับหนึ่งมีนาคม เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ของที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสองเป็น สามบวกสองเป็นห้า ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่เท่ากับสามหกใส่หกนะครับ สามได้สามอ่ะเรามาดูสิบหกมีนาคม แปดเก้าศูนย์สี่สองสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แต้มแปด นะครับ แต้มแปดอันนี้หลุดไป สะดุดไปหนึ่งงวดนะครับ สิบหกมีนาคมนะครับ แปดเก้าศูนย์สี่สองสองสองออกหนึ่งเก้า หนึ่งกับเก้าเป็นสิบ สิบบวกด้วย สิบบวกด้วยศูนย์ก็เป็นสิบ สิบบวกศูนย์คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกห้าเป็น สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่เท่ากับสามหกได้ศูนย์สองเจ็ดสี่ศูนย์เก้าหก ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองเจ็ดสี่ศูนย์เก้าหกนะ เรามาดู หนึ่งเมษายนออกสี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ สองตัวล่างออกศูนย์ห้านะครับ สองบวกเจ็ดเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าได้แต้มเก้าแต้มนี้ขึ้นมาที่เราคำนวณกันเมื่อกี้ โอเคนะ แต้มสามตัวบน ต่อมาครับหนึ่งเมษายนนะครับ เราเข้ามาดู ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์คงที่ สิบสาม สิบสามบวกศูนย์ก็เป็น สิบสามใส่สาม สามบวกสอง สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าคูณสี่ เก้าสี่สามหกใส่หก ได้สามห้าศูนย์ศูนย์เก้าหก ตัวเหมือนก็ตัดออก เหลือสามห้าศูนย์เก้าหกแต้มรวมสามตัวบนเหลือน้อยเหลือน้อยชุดแล้วเห็นไหม แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดอ่ะ ลืม เดี๋ยวจะไวไปเดี๋ยวจะหาว่าไว โอเค capture ยัง capture ยังครับ เรียบร้อยแล้วนะ โอเค อันนี้เป็นสูตรของแต้มรวมสามตัวบนสูตรที่สองครับ เข้าตั้งแต่สิบหกกันยายนหกสาม สิบสองงวด สิบสองงวดการคำนวณนะครับ ก็กดติดตามเพื่อนำเทียบกับสูตรแต้มรวมสูตรอื่นๆได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค สิบสองวัตต์นะครับ ก็รับชมเสร็จเป็นการเช็คในตัวนะครับ กดแชร์ลง Facebook ตนเอง กดแชร์ลงในไลน์ได้นะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสิบหน่วยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ